คุณคงรู้จักกองทัพจีน กองทัพที่ขึ้นชื่อว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรและมีแสนยานุภาพเป็นอันดับต้นๆของโลก และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของกองทัพจีน ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 กองทัพจีนโดยภาพรวม กองทัพจีนนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกที่มีความน่ากลัวและแสนยานุภาพไม่ด้อยไปกว่าใคร สามารถแบ่งออกคร่าวๆเป็นกองทัพบก กองทัพอากาศ และกองทัพเรือ ซึ่งเดิมทีกองทัพนี้เป็นที่รู้จักกันในนามของกองทัพปฏิวัติแห่งชาติ จากนั้นในปี 1947 จึงได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อกองทัพสาธารณรัฐจีน และนับจากนั้นเป็นต้นมาประเทศจีนที่มีเศรษฐกิจเติบโตมาโดยตลอด ความก้าวหน้าและศักยภาพของกองทัพก็เติบโตขึ้นมากเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีทางการทหารต่างๆ ซึ่งการที่กองทัพจะเติบโตแบบนี้ได้จำเป็นจะต้องอาศัยปัจจัยทางการเมือง นโยบายของรัฐบาล และมีการอัดฉีดเงินเข้าไปอย่างมากมายมหาศาล ซึ่งจะขอกล่าวในข้อถัดไป อันดับที่ 9 ซ้อมรบ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อของปฏิบัติการคอบบ้าโกที่เป็นการซ้อมรบกันของไทยกับสหรัฐ ซึ่งทางกองทัพจีนก็มีอะไรทำนองนี้เช่นเดียวกัน แต่จะเป็นการซ้อมรบกับรัสเซีย โดยจะมีการจัดขึ้นในแผ่นดินของประเทศจีน ซึ่งการซ้อมครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคมของปี 2021 ภายใต้ชื่อ SAPAD Interaction 2021 ที่มีทหารจากทั้งกองทัพจีนและกองทัพรัสเซียเข้าร่วมฝึกซ้อมมากถึง 100,000 นาย โดยในการฝึกซ้อมดังกล่าวก็จะมีการจัดเต็มในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยไล่ตั้งแต่รถหุ้มเกราะปืนใหญ่ไปจนถึงการใช้เครื่องบินรบ โดยการฝึกซ้อมที่ว่านี้มีจุดหมายเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับผู้ก่อการร้าย การรักษาความมั่นคงของชาติ ไปจนถึงการเตรียมพร้อมเมื่อมีสงครามเกิดขึ้น อันดับที่ 8 สวนสนามในวันชาติ หลายคนอาจจะเคยเห็นขบวนสวนสนามของทหารประเทศต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นการสวนสนามของทหารเกาหลีเหนือที่บรรดาทหารทุกเหล่าทัพจะพร้อมใจกันออกมาสวนสนามและมีการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งในประเทศจีนเองก็เช่นเดียวกัน โดยจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันชาติของประเทศจีน ซึ่งการสวนสนามดังกล่าวจะมีการจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการ และในบางปีจะมีการโชว์อาวุธสุดโหดด้วย อย่างเช่นในปี 2019 ได้มีการโชว์ขีปนาวุธ DF5 และ DF41 ที่เป็นขีปนาวุธพิสัยไกล 15,000 กิโลเมตรที่รวมกันแล้วสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้เป็นจำนวนมากถึง 40 ลูก ซึ่งถือว่าร้ายกาจและน่ากลัวมากๆ อันดับที่ 7 แผนกไซเบอร์ ภายในกองทัพจีนนั้นมีแผนกที่เรียกว่าสงครามไซเบอร์ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่อยู่ 130,000 คน โดยเนื้อหาการทำงานภายในแผนกนี้ถือว่าเป็นความลับ แต่ว่าภายนอกได้มีการประเมินบทบาทหน้าที่ของแผนกนี้ว่าน่าจะเป็นฝ่ายควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารภายในประเทศไล่ตั้งแต่การกำจัดข้อมูลข่าวสารที่เป็นภัยต่อความมั่นคง การป้อนข้อมูลข่าวสารที่ต้องการไปสู่ประชาชน การสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมไซเบอร์ การบิดเบือนข้อมูล และรวมไปถึงการแฮ็กข้อมูลด้วยถ้ามันจำเป็น ซึ่งในส่วนนี้บางคนถึงกับกล่าวว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของผู้คนได้ สามารถเข้าไปดูดข้อมูล ติดตาม หรือดักฟังได้ ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภายในประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงต่างประเทศด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เป็นเพียงการประเมินจากคนภายนอกเท่านั้น ซึ่งบทบาทหน้าที่จริงๆของพวกเขา มันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะมีน้อยกว่านี้ก็ได้เช่นกัน แต่ที่แน่ๆแผนกนี้มีตัวตนอยู่จริง อันดับที่ 6 ทหารประจำการ อย่างที่หลายคนทราบว่ากองทัพจีนมีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลซึ่งในส่วนของกำลังพลนี้จากการศึกษาของ IISS ที่ได้ประเมินเอาไว้ในช่วงปี 2019 ถึงปี 2021 ว่าประเทศจีนนั้นมีกำลังพลที่เป็นทหารประจำการมากที่สุดในโลกด้วยจำนวน 2,180,000 คนอันดับที่ 2 คืออินเดีย 1,450,000 คนอันดับที่ 3 สหรัฐอเมริกา 1,390,000 คนและในส่วนของประเทศไทยก็อยู่ในอันดับที่ 14 ประมาณ 360,850 คน อันดับที่ 5 อดีตฐานลับ ในปี 1966 กองทัพจีนได้มีการสร้างฐานทัพลับขึ้นมาในบริเวณภูเขาชันเมืองฉงชิงพวกเขาได้รวบรวมทหารและวิศวกรกว่า 60,000 คนมาร่วมกันสร้างฐานทัพลับแห่งนี้โดยพวกเขาใช้วิธีการขุดเข้าไปในถ้ำขนาดใหญ่เพื่อให้เป็นฐานทัพที่มีความสูง 79.6 เมตรและมีพื้นที่กว่า 104,000 ตารางเมตรความแข็งแรงของมันนั้นสามารถทนทานต่อแผ่นดินไหวในระดับ 8 ได้สบายๆโดยจุดประสงค์ที่สร้างมันขึ้นมาก็เพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธยุทโธปกรณ์เสริมศักยภาพของกองทัพจีนแต่ถึงอย่างไรก็ตามในปี 1984 สงครามเย็นก็ทำให้สถานการณ์โลกเปลี่ยนไปและการสร้างฐานทัพลับแห่งนี้ก็ต้องยุติลงทั้งๆที่มันใกล้จะสร้างเสร็จแล้วซึ่งในช่วงเวลานั้นพวกเขาสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ 80-85% และได้มีการทิ้งร้างเรื่อยมาจนในที่สุดรัฐบาลจีนก็มองว่าการปล่อยทิ้งเอาไว้เฉยๆแบบนี้มันคงไม่มีประโยชน์อะไรพวกเขาจึงตัดสินใจทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยเริ่มให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ตั้งแต่ปี 2002 เป็นต้นมาและยังคงเปิดให้บริการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 4 งบประมาณ โดยความที่กองทัพจีนเป็นกองทัพขนาดใหญ่และมีศักยภาพสูงแน่นอนว่าในแต่ละปีต้องมีงบประมาณเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลซึ่งจากรายงานของเว็บไซต์ ChinaDaily.com ได้ระบุเอาไว้ว่างบประมาณทางการทหารของประเทศจีนในปี 2022 นี้ก็มีมากถึง 230,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 7.7 ล้านล้านบาทซึ่งมากกว่าปีก่อนหน้านี้ถึง 7% ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีงบประมาณส่วนนี้มากกว่าอยู่ที่ 728,500 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 24.4 ล้านล้านบาทและในส่วนของประเทศไทยนั้นอยู่ที่ประมาณ 203,280 ล้านบาท อันดับที่ 3 ฐานทัพลับใต้ดิน ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวล่ำลือกันว่ากองทัพจีนได้สร้างฐานทัพลับอยู่ใกล้ๆกับฐานทัพเรือยูหลินที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนแต่ทว่าทางกองทัพจีนก็ปฏิเสธมาโดยตลอดและคอยย้ำว่าข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องจริงจากนั้นในปี 2020 ก็บังเอิญว่ามีดาวเทียมพาณิชย์ดวงหนึ่งสามารถจับภาพที่เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าฐานทัพลับแห่งนี้มีอยู่จริงโดยมันคือภาพของเรือลากจูง2ลำที่กำลังลากเรือดำน้ำ Type 093 ชางคลาสออกมาจากพื้นที่ที่เหมือนจะเป็นอุโมงค์หรือไม่ก็ฐานทัพลับใต้ดินซึ่งเรือดำน้ำดังกล่าวมันคือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มีการติดตั้งอาวุธพร้อมสรรพถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเรือดำน้ำและเรือรบของข้าศึกโดยการที่กองทัพจีนจะสร้างฐานทัพลับในบริเวณนี้มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนื่องจากมันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในโซนทะเลจีนใต้ อันดับที่ 2 ล้ำหน้าที่สุดในบางด้าน ในปี 2019 สำนักงานข่าวกรองกลาโหมของสหรัฐหรือ DIA ได้ออกมากล่าวด้วยตัวเองว่าในช่วงหลายปีมานี้กองทัพจีนมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของเทคโนโลยีทางการทหารไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเลต่างก็มีแสนยานุภาพสูงมากขึ้นทั้งสิ้นอีกทั้งยังให้การยอมรับอีกว่าเทคโนโลยีในบางด้านนั้นกองทัพจีนได้ก้าวหน้าขึ้นมาเป็นผู้นำโลกไปแล้วและยังเสริมอีกว่าหลายๆโครงการของกองทัพจีนถูกพัฒนาขึ้นมาภายใต้ฐานทัพลับใต้ดินเพื่อหลบเลี่ยงในการตรวจจับจากดาวเทียมและต่อให้ประเทศจีนจะไม่มีการทำสงครามมาอย่างจริงจังเป็นเวลานานมากว่า 40 ปีจนดูเหมือนว่าจะขาดประสบการณ์ในสนามรบจริงแต่ถ้าหากว่ามีเหตุที่ทำให้กองทัพจีนต้องทำสงครามขึ้นมาแน่นอนว่าความน่ากลัวของพวกเขาก็ยังคงอยู่ในอันดับต้นๆของโลก อันดับที่ 1 หัวรบนิวเคลียร์ จากหลายๆข้อที่ผ่านมาเราก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่ากองทัพจีนมีศักยภาพสูงมากเพียงไรและในข้อนี้จะขอพูดถึงสิ่งที่อาจกล่าวได้ว่าเป็นเหมือนท่าไม้ตายของหลายกองทัพทั่วโลกและนั่นก็คือจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ที่แต่ละกองทัพครอบครองอยู่ในมือซึ่งทางเว็บไซต์ worldpopulationreview.com ได้ระบุเอาไว้ในปี 2022 ว่าถ้าหากนับเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์ที่ประจำการอยู่หรือในส่วนที่สามารถนำมาใช้งานได้เลยประเทศที่มีมากที่สุดก็คือรัสเซีย 4,477 ลูกอันดับที่ 2 คือสหรัฐอเมริกา 3,708 ลูกและในส่วนของประเทศจีนนั้นก็อยู่ในอันดับที่ 3 ด้วยจำนวน 350 ลูก